โตได้นะครับ
นะครับช่องอชิ
เห็นเฮาเยอะตั้งเจอเยอะมากก็แม่นอยู่
แฟมิลี่นะครับ วันนี้เรามา
ไป
แนวเฮามาไม่แบบตั้งเจอนี่นะอ๋อมันเจ็บ
อัดดินแล้วก็
คือพ่อคือฮอด
คุยเล่นกับลุงครับชาเพเฮระนะครับ
เนาะเคยมองเคยอยู่เคยหมู่เคย ไปหันไปนี่เนาะ
อืม
เออ
เอาแห้งดำนา
แต่มาอยู่มันมันแม่นอยู่บ้านเก่าคือว่านอนอยู่มันมีแม่นบ้านคือเจ้าเคยอยู่เนาะแต่เก่า มันก็ยังไม่ลืมกันเลย ความเจ้านั่นล่ะ ก็แต่นได้ใส่นอน
ก็เตรียมเอกสารให้แอดมินนะ สารแอดมิน
คาราโอคาราไปแวะอยู่
ไปแว่แล้วบ่แว่ก็เอาเอกสารมาเฮ็ด
ไปก่อนนะเฮาได้เอไปอยู่บ่ ไปหาป้าก่อนบ่ มาหาหน้าพุ่นละยังเอาไม้
ก็แค่ไปนั่นแหละเนาะ
ไล่
ก็แว่ไปได้แล้วเนาะ
แวะไป
นี่นะวะ
ทำบ่มาบ่ฮอดล่ะบ่แว่
มันไม่ได้อัน
น้องไม้ส้มให้ไม่ได้เอามา
ฮานายังเอาอันไม้อันนั้นมาต้นยาผ้าให้เราสารติบข้าว
อะไร
ไม่ไร
เราช่วยไปตัด
อะไรเอาไม้ เหลืองๆนี่เด้อ
ไม้เหลือง
ไม่ไรแก่
เออไผ่มันแก่ๆมันเหลือง
ไม่ไรแก่
มันเหลืองเนาะเออ
ไผ่
เออ
ปีที่แล้วจะเพิ่งเอามามันอ่อน
บอก
ไผ่แก่แล้วเป็นลงใจดอกไผ่เหลืองน่ะ
เออเบ้าจ้อยมันไปตัด
มันเหลืองแล้วน่ะ อืม
มือเราไปซื้อโกงอยู่เดี๋ยวนี้เราโกง
ไผ่สองปีแล้วนะมันมันที่เหนียวนะมันล่ำทำนั่นละน่ะใหญ่กว่านั้น
เออ ไปหาเสื้อโก้งแล้วระเบาะมัน
ลำด้ามเสียมนี่
เออ คุณแล้วเขาไปเอาน่ะ
เออก็รุ่นพี่หลาไผ่ไม้ผู้เขาน่ะ
อ่า
มีแมนอยู่
ยาวเท่านี้เนาะ
เออคุณละ
ประมาณนี้ละ
รุ่นทำกระตึบมันว่าเลยนี่ทำ
ทำ
อยู่แถวนี้
กระตึบ
ก็ตื้อ
ก็มีอยู่
ทางเลยลุง
ปืนผู้
ทั้งไอ้
ปืนผู้
ปืนผู้ผู้หลวงนี่ก็ได้
ปืนผู้หลง
ผู้หลวงก็ได้เดินทางเฮาเฮินไปน่ะ
อืม
หลังวัดบ่ลุงเธอห้วย
ฮะ
ก็
น้ำจาง
ผู้
หลังกุฏิอาจารย์น่ะดิ
ห้วยน้ำ
เออแถวนั้น
แถวนั้นก็ได้
จาง
ได้หมด
เออหัวน้ำจางขึ้นไปของพ่อใหญ่ใบน่ะ
อืม
ได้หมดหัวน้ำจางเฮาล่อมันไกลเฮา
แถวนั้นก็ได้มันจะล้ำใหญ่ๆอยู่ยาวได้แถวนั้น
นึกว่า รุ่นใหญ่นี่รุ่นทำกระตึบ
เออทำกระติบแม่นอยู่ดอกทำกระติบ
อันพวกเลย ด้านหอย
มันไกลโพดนะ
มันไกลมันแบกไกลอันนั้น
แถวนี้ก็ได้
ไปทั้งคุณทั้งไอ้ ทำหินแตกผู้
ผู้พระแอกก็ได้อ่าแม่น
ทำหินแตกแล้วห่วยละหลายอันนั้นน่ะ
โอ้ ทำมินเตะมันคือก่อน
อืมทำหินแตก
ได้อยู่
เออ
มอไซค์หด
ทำหินแตกไม่ไล่หลายเนาะ
ของตะปาน
แม่น
เขา ย้ำนั้นมาไฟปลาเขาเบิด
อืม
ถ้าเอามาใส่ซอยเกิดประโยชน์มันก็ดี แถวบ้านห้อง
แต่เปิ้นผู้พระแอกนี่ก็ได้
แถวบ้านเฮาเขาภาษาอังกฤษบ่เป็นเนาะ
มันมีงามได้ไหม
ฮะ
มีงาม
ไม่งามหรอ
อืม
ผู้พระแอก
คือมีกระดอก ปูใบแอะก็พูดแล้วจนหอดอัน
มีมีทางนี้ทางไอ้พี่พอเขาพาไปเอา
กลับทางนี้เด้
น้ำบ่อมัน
กลับทางไอ้
ทางหน้าพี่
ทางน้ำบ่อเขาขึ้นไปดิดิ
อืมทางน้ำบ่อ
ทางเข้าไปขึ้นน้ำบ่อกูแค่นี่ ทางนี้ก็คัก
เออ
กูแคน
ฮะ
หลาย
เอาให้หลังผู้
อืม
เจ้าตะกี้เจ้าก็
พระแอะนั่นเด้
ปูปะหี
เลาะอยู่เลยอืมผู้ประเทศ
ทางขึ้นน้ำไอ้นั้น
ผู้ประเทศน่ะหลาย
ผู้พระเฮ
น้ำบ่อ น้ำบ่อคือกูแคน
ที่ที่เขาที่น้ำใส่เขา
แม่นยังว่าเอามาเราคณะเรามาต้นเราเราสั่ง
โอ้ยเอามาตอนแล้วก็แล้วก็สารให้ฟรีเลยแหละฮัน
โอ้ไม่เอาแล้ว สี่ห้า
แล้วก็ให้ค่า
คำละหลายคนย่าจ้อยพร้อมเนาะ
ให้ค่ามาให้แล้วก็สารให้นิดนึง
นั่นละ มามาเอาเขาเดินตาแล้วก็เวฟบ้านเราสกลยังมาพี่